เดี๋ยวตะไคร้
เธอทุบแล้วหั่นเป็นประมาณนิ้วหนึ่งอะ ทุบแล้วหั่นประมาณนิ้วหนึ่งอะ
หั่นฝอยเลย
เหรอ
เออ ถ้าหั่นแบบนิ้วนึงมันไม่อร่อย ต้องหั่นแบบฝอยๆอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ย หั่นหมดแล้วยำอ่ะ กำลังหั่นเครื่องเคียง เครื่องเคียงไก่อเมซอน
ไก่มั่วๆ เมนูมั่ว
เอาไก่ใต้น้ำไก่คั่วไอ้คั่วไก่ แต่ว่าไก่อเมซอน
ๆมีมีแต่ผักเหรอ
คล้ายๆไอชอนลุยสวน
<laughs> ผักล้วนๆ ไม่มีอะไรเลย ถามหาวิญญาณไก่
ไก่ตัวเท่ากำปั้นแต่ผักออกมาเป็นสวน ว่า รักสุขภาพสมุนไพรล้วนๆง่ายๆ เครื่องปรุงเครื่องเคียง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แบบบ้านๆ ข่าตะไคร้เอกลักษณ์มันหมดแล้วต้มยำ
พอไหมแค่นี้ เดี๋ยวมันจะเผ็ดมาก
อืมพอ
เอาเทใส่แล้วก็ฉันจะเอาหอมแดงใส่ ใส่เลยไหม
อืม
มันต้องใส่เลยไหมเนี่ย
ใส่เลย
ลงไป เทเทเลยยกยก ใบมะกรูดนี่ก็ใส่ไปเลย
ใส่เลย
อืม
แล้วแต่ใครจะชอบจะหั่นหรือว่าจะโขลก แล้วแต่
แล้วแต่ใครจะทำแบบไหน ทำกับข้าว
แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบ
มันไม่มี สูตรตายตัวหรอก
แต่เรานี่ชอบหั่นเพราะได้เคี้ยวด้วย หั่นฝอยๆจะหอมกว่าโขลก ใส่น้อยหอมน้อยใส่เยอะหอมเยอะ แต่ไทยเยอะเหมือนสมุนไพร
อืม หอมแดง เห็ดเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะ
เห็นมาใส่ที่หลัง ตอนไก่สุก แล้วก็ใส่
แล้วเนี่ยต้นหอมผักชีไว้ใส่ทีหลังเนาะ
ก็ใส่เห็ดเสร็จแล้วก็รอเห็ดสุกก็ใส่หอมต่อ แล้วก็วาง หอมกลิ่น
หอมแดง ไอ้ที่ทำกับข้าวมั่วๆนี่ไม่ใช่เลยนะ ทำกับข้าวไม่เป็น แล้วก็เลยทำมั่วๆ คอยดูว่ารสชาติมันจะออกมาอร่อยไหม
อ้าว ไม่มั่ว แค่มีอะไรก็ใส่
หยิบอะไรได้ก็ใส่ลงไป <laughs> เห็นอะไรอยู่ใกล้มือก็ใส่ ถ้าอยากอร่อยก็ต้องใส่ผงนัวเยอะๆ <laughs> รสดีเป็นกิโลอะไรเงี้ย
ใส่มากก็อร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยน้อย
โอ้ อืมแสบตาหอมแดง เอาไปตั้งเลย
แล้วเสร็จแล้วก็คน
ไม่ต้องคนก็ได้มั้งคนเหรอ
คนต้องคนไก่ให้เข้าเครื่องก่อน
อ๋อ เออ
เธอยังไม่ปรุงอ่ะ แล้วก็ใส่ซอส
เกลือเหรอ เกลือกับรสดีเหรอ
เกลือซอส
มั่วจริง ทำกับข้าวแบบมั่ว
ซอสฝาเขียว อันนี้ กะเอาแล้วแต่ชอบ ก็น้ำมันหอย ใส่ลงไป
ๆมันโหย
ประมาณนี้
น่ากินอ่ะ ขนาดยังไม่สุก
แล้วก็ใส่ผงสวรรค์
อร่อยแน่นอน อันนี้ขอการันตี
ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
ให้หลายแซ่บหลาย ให้หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่พอประมาณแล้วค่อยปรุงเพิ่มทีหลัง
ใส่อีเกียอยู่บ่
ไม่ต้อง
อ่ะบ่ใส่อีเกียบ่
แล้วก็แค่นี้แล้วเราไป
เอ้า
ตั้งไฟ
ไม่ใส่ไม่ใส่เกลือเหรอ
แล้วแต่
เอาเหรอ
ของเราเข้ากับ หวานนิดๆอ่ารสดีก็มีเกลืออยู่แล้วซอสก็เค็มอยู่แล้วน้ำมันหอยก็เค็มอยู่แล้ว
เข้มรสดีก็พอเราสิ จบกัน
ใส่แค่นี้ก็พอ
ใส่ร้ายกว่านี้ไปทำหา
คอยดูว่า กินได้หรือกินไม่ได้
กินอะไรที่เก่าแซ่บคือเก่า
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน พอทำไปแล้ว
กินได้ก็กิน กินไม่ได้มึงก็ต้องกิน เพราะไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้ว จบนะ จบ เข้าใจตรงกันนะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
อร่อยมากเลยตรงที่น้ำล้างครกเนี่ย นะ
เกี่ยวอยู่ป่าวะ อาจารย์อะไรภาคเหตุอาจารย์ลิก อาจารย์เชอรี่
ได้แล้ว เสร็จแล้ว พร้อมกินแล้ว เปื่อยแล้ว อย่างหอม ไก่อเมซอน
มีแต่ผักไม่มีไก่ หาไก่ไม่เจอ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็ต้องกิน
กินไม่ได้ก็ต้องกิน
นะโอเคพร้อมกินแล้ว สุดยอด